หนุ่มใจดีเข้าช่วยเหลือแล้วหลังพบลุงเก็บข้าวสารกลางแยก จากกรณีเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางผู้ใช้เฟซบุ๊กนามว่า Siri Dara ได้ออกมาโพสต์ภาพของลุงรายหนึ่งที่ได้กำลังก้มเก็บข้าวสารกลางสี่แยก โดยได้ระบุข้อความว่า เห็นแล้วก็สงสารลุงคนนี้ ถุงข้าวสารแตกกลางสี่แยก แล้วจะเหลือให้เก็บใส่ถุงคืนแค่ไหน เราก็ไม่ได้ร่ำรวยมาก เลยเรียกลุงแล้วส่งเงินให้ลุง 100 บาท บอกลุงไปซื้อเอาใหม่นะคะลุง มีน้อยก็ให้น้อยตามกำลัง นึกถึงถ้าเป็นเรา เราจะทำอย่างไร เห็นเต็มสองตา น่าสงสารค่ะ ซึ่งต่อมาหลังจากเรื่องราวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ผู้คนต่างมากก็ได้เข้ามาเห็นใจและคอมเมนต์กันมากมาย ตามหาลุงคนนี้ และล่าสุดได้มีหนุ่มใจดีรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ตามหาและได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือ โดยได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า วันนี้ได้เข้าไปหาคุณลุง ที่ทำข้าวสารแตกกลางถนนมา ทางอยู่ในป่าลึกมาก สร้างเพิงอยู่คนเดียว มีหมาทั้งหมด 5 ตัว ไก่ 10-20 ตัว ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ใช้ตะเกียงและการก่อฟืนหุงข้าวกิน หดหูใจเกิน ช่วยได้เท่าที่ช่วยครับ ถือได้ว่าทำบุญในวันเกิดของผม และขอให้ทีมงานประสานงานช่วยเหลือเร็วๆนะครับ อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก โดยหวังว่าในเร็วๆนี้ จะมีทีมงานและผู้ใจดีอีกมากมาย เข้าไปให้ความช่วยเหลือกับลุงคนนี้ให้มีชีวิตที่ดีกันต่อไป